สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับ
อยู่ที่วัดป่าไม่ใช่
อยู่ที่วัด
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่วัดศิมาลัยทรงธรรมค่ะ อำเภอปากช่องเขาใหญ่
ใช่ครับ ก็หลังจาก EP ที่แล้วเราไปกันที่
วัดป่าภูหายหลง
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือ วัดป่าภูไหหลงก็สวยงามทีเดียวนะครับ
ใช่
เราก็กลับไปเก็บ
รอบแรก ใช่
บรรยากาศภาพนี้มาให้ทุกคนได้ดู
ใช่ รอบแรกเราได้แค่ข้างล่าง
เพราะว่า
เราไม่ได้ภาพมุมบน
ใช่ไหมรอบแรกได้แค่ภาพข้างล่างใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้มุมบน
อืมใช่
เราก็เลยไปเก็บบรรยากาศมุมสูงมาให้ เพราะว่าเราขอท่านใช่ไหม
ใช่
<laughs> ถ้าเกิดมาทำคอนเทนต์ที่นี่นะครับที่วัดป่าภูไหหลงอ่ะอยากได้โดรนสักลำกลับไปได้โดรนกลับมาจริงๆนะครับ
อืม อืม
ก็เลยกลับมาถ่ายคอนเทนต์
ได้กลับไปอีกรอบเพื่อไปถ่ายโดรนให้ท่าน
นะครับ
เพื่อ
ใช่
อีกส่วนหนึ่งก็โปรโมทวัด
อ่า
โปรโมทพระพุทธศาสนา ก็ไม่ใช่โปรโมทหรอก
อ่า
<laughs> ก็คือเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ชาวพุทธได้รู้ว่ามีวัด
ดีๆสวยๆ
สวยๆวัดดีๆ ใช่ค่ะที่
ที่ไหนบ้างนะครับ
ใช่
ก็เอามาฝากกันสำหรับ EP นี้ก็เป็นวัดศิมาลัยทรงธรรมก็อยู่ที่ปากช่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาเส้นปากช่องที่จะขึ้นเขาใหญ่เลย อยู่ขวามือเข้ามาเลี้ยวขวามาไม่ไกลครับ
ใช่
นิดเดียวนะครับ ก็จะเจอวัดละ ก็วัดก็เป็นวัดที่ค่อนข้างสงบแล้วทุกคน
ก็ ทั้งสองวัดก็เป็นวัดที่อยู่บนเขานะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็น้ำดื่ม มีร่มก็ดี แล้วก็รองเท้า
อือฮึ
ดีๆ ในการเดินขึ้นบันได เพราะว่าเป็นเขาทั้งสองวัดเลย
เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาชมบรรยากาศของวัดศรีมาลัยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวคุณอุ้มเล่าประวัติให้ฟังหน่อยว่า วัดเนี่ยเขามีอะไรบ้าง มีอะไรให้เดินบ้าง
ก็มีถ้ำที่ปฏิบัติธรรม เพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นแค่สำนักสงฆ์
อ่าฮะ
ใช่ แล้วทีนี้เราก็จะมีพระสงฆ์วนเวียนมาเพื่อที่จะมานั่งกรรมฐานวิปัสสนา เพราะว่าอยู่ที่นี่มีถ้ำเพื่อเหมาะสำหรับการวิปัสสนาค่ะ ก็จะมีพระสงฆ์วนเวียนมาปฏิบัติธรรมที่นี่
อือฮึ
ทีนี้มีชาวบ้านรู้ข่าว ก็เข้ามากราบนมัสการ แล้วก็ทนุบำรุงมาเรื่อยๆ จนปี 2524 ก็เลยได้เป็นวัดศรีมาลัยทรงธรรมแห่งนี้
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับ
ใช่ ใช่
อันนี้หน้าถ้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไป เดินระวังนะครับ ก็แนะนำรองเท้าอ่ะ
ใช่ ถ้ามา
ถ้ามาอย่างนี้ก็แนะนำรองเท้า
ภูเขาแบบนี้
นี่นะครับ จุดที่หนึ่งที่เราจะต้องเดิน
เย็นมากเลย
ไปเดินนะครับ
อากาศเย็น ในถ้ำเย็นมาก
อันนี้ถ้ำจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ถ้ำประดิษฐ์นะทุกคน ถ้ำจริงๆ ถ้าทุกคนมาก็จะเดินตามเส้นทางนะครับที่ทางวัดได้กำหนดให้เดินนะครับ ก็จะเป็นถ้ำจริงๆเลยเนี่ยผนังถ้ำจริงๆนะครับไม่ใช่แบบ
ใช่
คิดขึ้น ไม่ใช่ประดิษฐ์นะทุกคนนี่ถ้ำจริงๆนะ
เย็นมาก จะบอกว่าเย็นมาก เย็นจริง
เย็นแล้วก็ชื้นๆนะทุกคน
ๆใช่
อันนี้เราก็จะขึ้นไปยอดเสาใช่ไหม ยอดเสา
ยอดเสาที่ไหน
ยอดเขา นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นจุดที่เรา ที่จุดรอรถ ตรงนี้มีบริการน้ำดื่มขวดละ10นะ
ขวดละ10หยอดกระปุก
ยากระปุกนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นรถมาเมื่อกี้ เราก็จะเดินขึ้นบันไดนี้ทุกคน ก็จะมีรูปยักษ์ คอยเฝ้าประตูนะ ทางขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นมีพญานาค2ตนนะฮะ บรรยากาศดีมากนะทุกคน ไม่ร้อนเลย
เย็น
คือแล้วไม่ร้อนฝนก็ไม่ตก ไป ลองเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งให้ฟังนะครับ ที่นี่
แต่ก่อนก็เป็นแค่สำนักสงฆ์เฉยๆที่มีพระ สงฆ์ท่านมาปฏิบัติ วิปัสสนา เพราะว่าที่นี่มีถ้ำ ที่เป็นห้องแล้วก็เงียบสงบ ท่านก็จะมานั่งกรรมฐานวิปัสสนาอยู่ที่นี่ ทีนี้มี ชาวบ้านรู้ข่าวก็ขึ้นมานมัสการแล้วก็ทนุบำรุง ปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย จนพ.ศ. 2524 ก็ได้ก่อตั้งเป็นวัดขึ้น
เหมือนจะมีแค่เราใช่ไหม
ใช่ เขาไม่กล้าขึ้นมากันหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
มันไกล
เฮ้ยมีไก่นกยุงด้วย
เฮ้ย อะไร
มีไก่นกยุงด้วย
ตกใจหมด
เดี๋ยวพ่อขอถ่ายไก่นกยุงหน่อย
เฮ้ย น้องทำไมน้องมาอยู่นี่
จะได้ยินเสียงแปลกๆนะทุกคน ผมเกิดมาผมก็เพิ่งได้ยินไก่หางนกยุงมันเรียกอะไรนะนกหางนกยุง
เพิ่งเคยนกยูงหางนกยูงอะไรนะนก
นกยุงไม่ใช่ปลาหางนกยุง นกยุง
<laughs> นกยูง
ไม่ใช่ปลาหางนกยุงนะ
ทำไมน้องร้องแบบนี้เหรอ ไม่เคยได้ยินเสียงน้อง น้องกระโดดลงมาแล้ว
สยายปีกให้ดูหน่อยสยายปีกให้ดูหน่อย
น้อง โอ้ นู่นอ๋อน้องทักทายกัน มีอยู่ทางแสดงว่าทางนู้นก็มีอีกแน่เลย
ใครเอาไอติมมาขายข้างบน
นี่ <laughs>
ขึ้นบนนะ เชื่องมากเลยนะ
น้องกลาง ปีกให้หน่อย
พอเราขึ้นมาข้างบนนะทุกคนก็จะเจอน้อง นกยุง คอยต้อนรับนะนี่ ตรงนี้มี3ตัว3สีเลยสีขาวสี
นู่นตัวหนึ่งข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนก็มีนะทุกคน
ใช่
ถ้าผมไม่เห็นตัวนะผมก็หลอนเหมือนกัน
นู่นอยู่ทางนู้นสวยนู่นพ่อ
อ๋อมีเยอะเลยทุกคน
นู่นอยู่หน้าต่างอีกนู่นตัวหนึ่ง
มีเยอะเลย นี่ มีหลายตัวเลยอ่ะ อันนี้สีน้ำเงินสวยมากเลย ถ้าขึ้นมาก็อย่าไปจับ น้องนะทุกคน ดูได้อย่างเดียว
ใช่ อย่าไปไล่จับหางน้อง
อย่าไล่นกยุงจับดึงหางตามดูเพื่อความสวยงาม
เออให้ตามดูเฉย
มันมีเยอะเลยนะหลายตัวด้วยแหละ
ใช่ <laughs> เราก็ตื่นเต้น นึกว่ามีแค่2ตัว
ขึ้นมาถึงแล้ว กราบพระก่อน ตกลงเป็นหุ่นหรือเป็นคน เป็นของจริง
หลังจากที่เราอยู่ที่วัดศิมาลัยเนาะ ก็เดินทางมาอีกนิดนึงค่ะ3 นาทีจะมาเจอ เป็นเหมือนมูลนิธิค่ะหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือมีให้ที่เราสักการะ ก็จะมีไอ้ไข่หลวงศิษย์หลวงพ่อทวดเนาะ ก็จะมีพระพรหม ก็พระนารายณ์ทรงครุฑให้เราขอพรแล้วก็มีลอดท้องช้างตัวผู้ตัวเมีย ท้องช้างตัวผู้ตัวเมียก็จะอยู่สองฝั่งเนาะ สองฝั่งของทางเข้า ก็ลอดท้องช้างแล้วก็เขาก็จะมีวิธีการบอกว่าให้เราทำยังไงบ้าง เราก็ ขอพรได้ หลายจุดนะคะประมาณ 6-7 จุด ตรงนี้จะไม่ใช่วัดนะคะทุกคนจะเป็นเหมือนมูลนิธิค่ะที่เขาทำขึ้นมา คือโอเคมากบรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวเรา สักการะก่อนแล้วกันแล้วค่อยเดินช้อปปิ้งเดินชมว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะครับบรรยากาศ สุดท้ายของวัด
ไม่ใช่วัด
ไม่ใช่วัด เขาเรียกอะไรนะ
มูลนิธิ
มูลนิธิ
ก็น่าจะเป็นของ ส่วนบุคคลนะคะที่นี่เป็นมูลนิธิส่วนบุคคลทำขึ้นมา
แต่ก็เดินทางมา ไหว้พระได้มานมัสการได้มาเที่ยวได้มีร้านอาหารเพียบเลย
ใช่ ใช่ของที่ระลึก
แล้วก็มีร้านของที่ระลึกเพียบเลย นะครับ ก็สำหรับทริปนี้ที่เราเดินทางตั้งแต่ ช่วงเช้านะครับ1วันเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่า ไปได้หลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นวัด อะไรนะ วัดป่าภูไฮหลง
ป่าภูไหหลง
นะครับ
แล้วก็วัด
วัด
สิมาลัย
ศิมาลัยทรงธรรม
ใช่ไหมใช่
ใช่ครับวัดศิมาลัยทรงธรรมแล้วก็มาที่นี่ซึ่งสถานที่ไม่ไกลกันนะครับจากวัด
อืม
ป่าภูไฮหลงมาที่วัดศรีมาลัยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ครึ่งชั่วโมงใช่ค่ะ
30 นาที ใช่แล้วก็ต่อจากวัดศรีมาลัยมาที่นี่ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ5นาที
5 นาทีใช่
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่
ก็บรรยากาศค่อนข้างดีวันนี้แดดไม่ออกแล้วก็ลมเย็นสบายนะครับเหมาะกับการ เขาเรียกว่า มาทำบุญนะครับถ้าใครชอบสไตล์คาเฟ่ก็อาจจะมาที่เขาใหญ่
ทำบุญ
วังน้ำเขียวแล้วก็ นครราชสีมาเรามีที่เที่ยวเพียบเลย
ใช่
นะครับก็อย่าลืม การเดินทางทุกที่ต้องอะไรครับ
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมด้วย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ร่ม
ร่ม
กันแดด
กันแดด
แล้วก็รองเท้า
รองเท้า
ที่สำคัญคือรองเท้าเพื่อขึ้นเขา
นะครับ รองเท้าใส่สมอนฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่
ก็ผู้สนับสนุนเรานะครับ
อย่างเป็นทางการ
ในการเดินทางทริปนี้ก็ทริปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอบรรยากาศการท่องเที่ยวดีๆนะครับได้กับ EP ถัดไปว่าเราจะพาไปชมที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย